ภาพนี้เป็นภาพทางกายวิภาคด้านหลังศีรษะและคอส่วนบน หรือ posterior view แสดงให้เห็นเส้นเลือด กระดูกต้นคอ กล้ามเนื้อ suboccipital และโครงสร้างที่เกี่ยวข้อง โดยสามารถอธิบายได้ดังนี้ บาลิสโครงสร้างหลักที่เห็นในภาพ หนึ่ง. กระโหลกศีรษะส่วนท้ายทอย หรือ occipital bone อยู่ด้านบนของภาพ เป็นฐานรองรับสมองส่วนท้ายทอย หรือ occipital lobe บาลิส สอง. กระดูกคอ หรือ cervical vertebrae เห็นชัดเจนประมาณ ซี หนึ่ง ถึง ซี สอง ซึ่งเป็นกระดูกคอข้อบนสุด มีความสำคัญต่อการหมุน และก้มเงยของศีรษะ บาลิส สาม. เส้นเลือดแดง หรือ arteries สีแดง vertebral artery เลี้ยงสมองส่วนหลัง ไหลผ่านรูในกระดูกคอขึ้นไปสู่กระโหลกศีรษะ occipital artery เลี้ยงหนังศีรษะด้านหลัง กิ่งแขนงของเส้นเลือดอื่น ๆ ที่กระจายไปเลี้ยงบริเวณท้ายทอย บาลิส สี่ เส้นเลือดดำ หรือ veins สีน้ำเงิน หรือเขียว ทำหน้าที่ระบายเลือดจากสมองและหนังศีรษะกลับสู่หัวใจ บาลิส ห้า. กล้ามเนื้อกลุ่ม suboccipital muscle หรืออยู่ใต้ท้ายทอย มีกล้ามเนื้อเล็กสี่มัด ได้แก่ rectus capitis posterior major rectus capitis posterior minor obliquus capitis superior obliquus capitis inferior ทีเกอร์กล้ามเนื้อเหล่านี้ช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวเล็กๆ ของศีรษะ เช่น เงย ก้ม และหมุน บาลิส หก. เส้นประสีม่วง เป็นเส้นสมมุติแสดงขอบเขตการเปิดกะโหลก หรือ craniotomy line ที่มักใช้ในการผ่าตัดสมองด้านท้ายทอย บาลิส กล้ามเนื้อท้ายทอยนี้เกี่ยวข้องกับอาการปวดหัวไมเกรน ปวดต้นคอ เวียนศีรษะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เส้นประสาทและเส้นเลือดที่ผ่านกล้ามเนื้อ suboccipital หากเกิดการกดรัดหรืออักเสบ อาจทำให้เกิดอาการปวดร้าวจากท้ายทอยขึ้นไปบนศีรษะ หรือ occipital neuralgia วิธีแก้ไขคือการนวดคลายกล้ามเนื้อคอ หรือการใช้เทคนิคพิเศษ เป็นเทคนิคการเขี่ยเส้นขยี้ปมของทาง Siri Care Center เท่านั้น เพื่อปลดล็อกกล้ามเนื้อที่หดรัดเป็นก้อนให้คลายตัวออกทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอนหลับสนิทสดชื่นขึ้น และลดอาการปวดคอเรื้อรังได้เป็นอย่างดี